ที่น่ากังวลด้านสุขภาพของผู้สูงอายุหัวข้อต่อไปก็คือด้านของผิวพรรณนั่นเองครับ เอาละครับเดี๋ยวมาขอแนะนำโครงสร้างของผิวหนังของเราเนี่ยนะครับอย่างย่อๆก็แบบง่ายๆแบบสั้นๆกระชับกระชับกันเลยนะ ผิวหนังของเราเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับ3ชั้นหลักได้แก่ ชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้แล้วก็ชั้นไขมันใต้ผิวหนังนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ย ทำให้ผิวของเราสวยหรือว่าสุขภาพผิวที่ดีเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูที่ชั้นหนังกำพร้ากันก่อนครับ ผิวที่อุดมไปด้วยเซรามาย ทุกท่านเคยได้ยินคำว่าสารเซรามายไหมครับเซรามายเนี่ยเป็นไขมันชนิดหนึ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาได้นะครับและมันก็จะสะสมอยู่ตามชั้นหนังกำพร้านั่นเองนะครับเป็นไขมันที่เป็นชนิดสฟิงโกลิพิดนะครับ ซึ่งเซรามายเนี่ยมันจะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวในชั้นหนังกำพร้าส่งผลให้น้ำที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยมันระเหยออกมาได้ยากขึ้นนะครับผิวก็จะชุ่มชื้นได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์ก็คือ ผิวจะมีความชุ่มชื้นแข็งแรงแล้วก็ไม่แพ้ง่ายครับนะครับนี่ก็คือเซรามายนะครับถ้าผิวหนังของผู้สูงอายุมีเซรามายที่ชั้นหนังกำพร้ามากผิวก็จะสวยและสุขภาพดี ส่วนที่ชั้นหนังแท้ครับ ผิวที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินนะครับก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงและก็ความยืดหยุ่นในชั้นหนังแท้ให้นะครับ คอลลาเจนเนี่ยมันเป็นสายของโปรตีนนะครับรวมถึงอีลาสตินด้วยถ้าสมมติใต้ชั้นหนังแท้เนี่ยบริเวณหนังแท้มีคอลลาเจนแล้วก็มีอีลาสตินที่มากเพียงพอนะครับผลลัพธ์ก็คือ ผิวก็จะกระชับ นุ่มเนียนเนียนนุ่มแล้วก็ไม่มีริ้วรอยครับหรือมีริ้วรอยน้อยมากนะครับ มาดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็เกิดที่ชั้นหนังแท้เช่นเดียวกันครับก็คือผิวที่อุดมไปด้วยกรดไฮยาลูโรนิกนะครับซึ่งกรดไฮยาลูโรนิกเนี่ย มันเป็นสารที่ช่วยในการโอบอุ้มน้ำอยู่ในชั้นหนังแท้นะครับก็จะช่วยเสริมความชุ่มชื้นในชั้นหนังแท้ให้ ผลลัพธ์ก็คือผิวก็จะชุ่มชื้นอิ่มน้ำนะครับแล้วก็ไม่เหี่ยวแห้งง่ายครับ และนี่ก็คือปัจจัยที่ทำให้ผิวสวยและก็สุขภาพผิวที่ดีนะครับ คราวนี้เรามาดูความเสื่อมของผิวพรรณกันบ้างนะครับ เมื่อเราอายุอันนี้ยังไม่ถึง60นะเมื่อเราอายุ30ปีขึ้นไปเนี่ย คอลลาเจนในร่างกายเนี่ยมันก็จะค่อยๆสลายตัวไปแล้วนะครับ ก็สลายตัวไปประมาณ 1.5% ต่อปี แล้วก็อัตราดังกล่าวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเพศหญิงจะมีอัตราการสูญเสียของคอลลาเจนได้เร็วกว่าเพศชาย สังเกตไหมครับว่าเพศหญิงเนี่ยบางทีเราเห็นว่าอายุ30กว่าๆเองมีริ้วรอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็กลไกการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวเนี่ยเมื่ออายุ30ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะทำได้อย่างช้าลง ก็จะส่งผลให้ผิวเนี่ยแห้งเป็นขุยแล้วก็ผิวก็หยาบกร้านมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือความเสื่อมของผิวพรรณนะครับ ตอนนี้เรามาดูต่อครับว่า ผิวหนังที่เสื่อมสภาพเนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับเราล่ะ ถ้าผิวมีริ้วรอยแล้วก็เกิดรอยเหี่ยวย่นเนี่ยนะครับก็จะส่งผลต่อบุคลิกภาพของเราใช่ไหมครับ ผิวที่หย่อนคล้อยไม่แน่นกระชับอันนี้ก็จะส่งผลต่อสุขบุคลิกภาพเช่นเดียวกัน ผิวที่หมองคล้ำเป็นฝ้าแล้วก็สีผิวที่ไม่สม่ำเสมออันนี้ก็จะส่งผลต่อบุคลิกภาพเช่นเดียวกันนะครับ ผิวที่มีกระมีจุดด่างดำมากขึ้นก็จะส่งผลต่อบุคลิกภาพเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยผิวที่บางลงมากๆนะครับเมื่อเราสูงอายุผิวจะแห้งแล้วก็หยาบกร้านอันนี้จะไม่ส่งผลต่อสุขบุคลิกภาพเพียงอย่างเดียวแล้วนะครับแต่จะส่งผลให้เราเกิดการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นผ่านผิวหนังของเราครับผิวของเราจะแพ้ง่ายแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายนะครับ คราวนี้เราจะมาดูแลผิวพรรณกันแล้วนะครับก็ขอแนะนำ2ประการเลยประการที่1ก็คือ ใช้เครื่องสำอาง ดูแลจากภายนอกสู่ภายในครับ คำว่าใช้เครื่องสำอาง ดูแลจากภายนอกสู่ภายในเนี่ยก็คือการทานั่นเองใช่ไหมครับการที่ใช้เครื่องสำอางลูบไล้ลงบนผิวของเราให้เครื่องสำอางเหล่านั้นเนี่ยมันมีสารต่างๆที่ช่วยดูแลผิวของเราจากภายนอกสู่ภายในผิวของเรา ส่วนในปัจจัยในข้อที่2เนี่ยนะครับประการที่2ก็คือการใช้สารอาหารดูแลจากภายในสู่ภายนอกนะครับเอามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับ ประการที่1นะครับก็คือการดูแลผิวจากภายนอกสู่ภายในนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เครื่องสำอางคุณภาพนะครับ และแน่นอนเลยเครื่องสำอางคุณภาพระดับโลกของเราต้องเป็นแบรนด์อะไรครับ
อาทิตตี้ค่ะ
Artistry แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ใช้แบรนด์นะครับ Artistry นะครับเพื่อความงามโดยดูแลผิวพรรณให้ครบทั้ง4ขั้นตอนในทุกๆวันเลยครับ ขั้นตอนที่1ก็คือการทำความสะอาดผิว ขั้นตอนที่2ก็คือการปรับสภาพผิว ขั้นตอนที่3ก็คือการคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวและขั้นตอนที่4ครับก็คือการปกป้องและดูแลผิว สำหรับผู้สูงวัยเนี่ยนะครับก็แนะนำชุดนี้แหละครับก็คือชุดของ Youth X10 นะครับเพราะว่า Youth X10 เนี่ยก็ถูก พูดง่ายๆว่าถูกวิจัยและพัฒนาให้กับผู้ที่มีวัย 30 อัพเป็นต้นไปอยู่แล้วนะครับ มาดูประการที่2กันครับก็คือ ดูแลผิวพรรณจากภายในสู่ภายนอก อันนี้ก็ชัดเจนเลยครับนั่นก็คือ การให้ร่างกายของเรา ได้รับสารอาหารต่างๆอย่างเพียงพอ เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้นำสารอาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับไปเสริมสร้างและก็ซ่อมแซมผิวหนังให้กับเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ แนะนำ2ข้อครับข้อที่1ก็คือการมีโภชนาการที่ดีครับ ร่วมกับข้อที่2ก็คือการเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุณภาพ ที่ใช้เทคโนโลยีจากธรรมชาติเพื่อความงามของผิวพรรณของเรานะครับ เรามาดูรายละเอียดข้อที่1กันสักนิดหนึ่งนะครับการมีโภชนาการที่ดีครับ สิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือ ควรกินอาหารในครบหมวดหมู่ครับก็คือกินในครบ5หมู่ แล้วก็กินอาหารที่มีสารอาหารที่จะไปดูแลผิวพรรณของเราก็คือ protein ให้เพียงพอนะครับเพราะผิวหนังของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็น protein นะครับ แล้วก็กินอาหารที่มีวิตามินซีให้เพียงพอด้วยครับเพราะการกระตุ้นคอลลาเจนหรืออิลาสตินเนี่ยส่วนหนึ่งถูกกระตุ้นจากการรับประทานวิตามินซีนะครับ แต่สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุอาจเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือแนะนำให้กินอาหารครบ5หมู่แต่ผู้สูงอายุอาจจะกินอาหารที่ไม่หลากหลายครับ หรือกินได้น้อยลงนั่นเอง ถ้ากินอาหารที่มี protein ที่เพียงพอแต่ระบบการย่อยอาหารเนี่ยของผู้สูงอายุอาจจะมีประสิทธิภาพที่ลดลง ส่วนการกินวิตามินซีที่เพียงพอวิตามินซีก็มักพบในพืชผักและผลไม้ถูกไหมครับผู้สูงอายุบางท่านก็กินพืชผักผลไม้น้อยลงเป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเนี่ยก็เลยทำให้การมีโภชนาการที่ดีเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำข้อต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือ3เทคโนโลยีจากธรรมชาติเพื่อความงามครับ เทคโนโลยีแรกเลยนะครับก็คือเทคโนโลยีไฟโตเซรามาย เมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยไฟโตแปลว่าอะไรครับผม
แปลว่าพืชค่ะ
อ้าวไฟโตแปลว่าพืช
<chuckles>
เพราะฉะนั้นก็หมายถึงเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็คือเซรามายจากพืชนั่นเอง
อืม
ซึ่งก็จะช่วยเติมเต็มเซรามายในชั้นหนังกำพร้าให้นะครับ มาดูเทคโนโลยีที่2ครับ เทคโนโลยีนี้ก็คือเทคโนโลยี Phyto Infuse ซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นหนังแท้ให้กับเราครับ และเทคโนโลยีที่3นะครับก็คือคอลลาเจน complex ก็จะช่วยเติมเต็มคอลลาเจนในชั้นหนังแท้
เป็น
บวกกับเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวให้กับเรานะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดของแต่ละเทคโนโลยีกันครับเริ่มต้นที่ไฟโตเซรามายกันก่อนครับ เทคโนโลยีไฟโตเซรามายเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีนี้จะประกอบไปด้วยเซรามายในรูปแบบพิเศษที่สกัดจากธรรมชาติ นะครับก็คือสกัดจากข้าวสาลีเต็มเมล็ด โดยปราศจากกลูเตน หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าเพื่อนของเราแพ้กลูเตนนะครับถามว่าแล้วเราจะกินผลิตภัณฑ์นี้ได้หรือไม่ตอบว่าสามารถรับประทานได้นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ปราศจากกลูเตนนะครับ เทคโนโลยีนี้เนี่ยนะครับ ได้ใช้สารที่ชื่อว่าไกลโคซิลเซรามายไปเชื่อมต่อกับสารที่ชื่อว่า DGDG ชื่อเต็มๆก็คืออะไรครับไดอะไรเนี่ย digalactosyl diglyceride เอาจำตัวย่อดีกว่า DGDG นะครับ
DGDG
เอา เซรามายไปเชื่อมต่อกับสาร DGDG ซึ่งการเชื่อมต่อนี้ จะช่วยให้สารที่เป็นเซรามายเนี่ยจะสามารถถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้ของเราเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อส่งผ่านไปยังผิวหนังของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าเซรามายเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะตั้งนานมาแล้วเพราะเซรามายเนี่ยมักจะเป็นส่วนประกอบสำคัญของเครื่องสำอางใช่ไหมครับ โดยการทาผิวลงไปแล้วเซรามายก็จะถูกซึมซับเข้าไปที่ชั้นหนังกำพร้าของเรา นั่นก็คือการดูแลจากภายนอกสู่ภายใน แต่ในที่นี้ด้วยเทคโนโลยีไฟโตเซรามายเราดูแลจากภายในสู่ภายนอกครับด้วยการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของไฟโตเซรามาย ดูดซึมผ่านผนังลำไส้แล้วก็ส่งผ่านเข้าสู่กระแสเลือดไปยังผิวหนังของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ มาดูต่อนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เทคโนโลยีไฟโตเซรามายเนี่ย นะฮะที่สกัดจากข้าวสาลีก็จะช่วยเพิ่มเซรามายในชั้น หนังกำพร้าให้กับเราแล้วก็จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวจากภายในสู่ภายนอก ก็จะส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นครับแล้วก็จะลดอาการแพ้ของผิวหนังที่เป็นผิวแพ้ง่ายให้เราได้ด้วยนะครับ ผลจากการศึกษานะครับอันนี้คือผลจากการวิจัยเลยนะครับ อันนี้ก็คือใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Visio Scan นะครับ โดยการใช้เครื่องมือเนี่ยนะครับ เปรียบเทียบความเรียบเนียนเนี่ยพบว่าหลังจากการที่รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีเทคโนโลยีไฟโตเซรามายพบว่า สามารถที่จะเพิ่มความเรียบเนียนของผิวได้มากกว่า 50% อย่างมีนัยสำคัญเลยครับเมื่อรับประทานครบ 60 วันนะครับ แล้วก็ เมื่อใช้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งครับที่ชื่อว่า Corneometer นะครับ อันนี้เพื่อตรวจความชุ่มชื้นครับก็พบว่าไฟโตเซรามายเนี่ยจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้มากกว่า 55% อย่างมีนัยสำคัญเมื่อรับประทานต่อเนื่อง 60 วันเลยครับ และนี่คือเทคโนโลยีต่อไปครับก็คือเทคโนโลยี Phyto Infuse นะครับ Phyto Infuse ก็คือสารที่เกิดจากการผสมผสานกันของพืช 3 ชนิดนี้นะครับได้แก่สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจาก Cherokee rosehip แล้วก็สารสกัดจาก wolfberry นะครับ จุดเด่นของเทคโนโลยีนี้นะครับก็คือ Phyto Infuse เป็นสารที่สามารถดูดซึมผ่านระบบทางเดินอาหารนะครับของเราได้แล้วก็สามารถส่งผ่านไปยังกระแสเลือดไปออกฤทธิ์ที่ผิวหนังของเราหลังจากการรับประทานได้ครับ ก็จะส่งผลให้ช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระที่ทำร้ายผิวของเราครับ ผลจากการศึกษาการใช้ไฟโตอินฟิวส์ จากการทดลองทางห้องปฏิบัติการนะครับโดยการใช้เซลล์ผิวหนังในห้องในเขาเรียกเซลล์ผิวหนังเพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับพบว่า มาดูแต่ละอันเลยนะครับ การสร้างคอลลาเจนของผิวหนังเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 78% เลยครับ การสร้างอีลาสตินที่ผิวหนังจะเพิ่มขึ้นถึง 58% เลยครับ แล้วก็ค่าในการป้องกันการสลายของคอลลาเจนเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันการสลายคอลลาเจนได้มากขึ้นด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้คอลลาเจนที่มีอยู่ในผิวของเราเนี่ยไม่ถูกทำลายไปโดยง่ายนะครับให้อยู่กับเรานานขึ้นนะครับ และผลจากการศึกษานะครับจากผู้ที่ใช้งานจริงเลยก็แปลว่าไปสัมภาษณ์เลยครับว่าเอ๊ะหลังจากการรับประทานไปแล้ว60วันเนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรนะครับพบว่า 90% ของผู้ใช้รู้สึกว่า ผิวชุ่มชื้นขึ้น ผิวเรียบเนียนขึ้น ริ้วรอยที่ตื้นๆเนี่ยมันจางลง แล้วก็ผิวยืดหยุ่นขึ้นอย่างชัดเจนสุดยอดนะครับและนี่ก็คือเทคโนโลยี Phyto Infuse และก็ Phyto Ceramide นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีที่3นะครับที่ดูแลผิวพรรณของเรานั่นก็คือ เทคโนโลยี คอลลาเจน complex นะครับ คอลลาเจน complex มีส่วนประกอบจากสารจากธรรมชาติ3ชนิดครับเพื่อดูแลสุขภาพผิวให้กับเราได้แก่ เปปไทด์จากถั่วเหลืองจากฟาร์มออร์แกนิกนะครับนี่ก็คือชนิดที่1ชนิดที่2นะครับก็คือ คอลลาเจนโอลิโกเปปไทด์จากปลาทะเล ชนิดที่3นะครับก็คือสารสกัดจากดอกเก๊กฮวยขาวครับ และด้วยการประสานของ3พลังในการดูแลผิวนะครับก็จะช่วยในเรื่องของพลังแห่งการกระตุ้น พลังแห่งการฟื้นฟูและก็พลังแห่งการปกป้อง สำหรับคอลลาเจนโอลิโกเปปไทด์จากปลาทะเลเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของคอลลาเจนที่ชั้นหนังแท้ของเราและก็จะช่วยเพิ่มกรดไฮยาลูโรนิกให้เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเปปไทด์จากถั่วเหลืองจะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยลดความเสียหายของผิวพรรณของเรานะครับช่วยสนับสนุนการสร้างเซลล์ผิวใหม่ๆ และก็ช่วยปรับปรุงความยืดหยุ่นและก็ความชุ่มชื้นของผิวครับ ส่วนสารสกัดจากดอกเก๊กฮวยขาวเลยนะครับ จะช่วยต้านรังสี UV ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดครับ ช่วยป้องกันการเปลี่ยนสีผิว ลดเลือนฝ้าให้นะครับทำให้ฝ้าเข้มๆเนี่ยจางลง แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวพรรณของเรานะครับ จากการศึกษาทางคลินิกนะครับจากห้องปฏิบัติการกลางนะครับพบว่า เมื่อรับประทานคอลลาเจนโอลิโกเปปไทด์จากปลาทะเลร่วมกับเปปไทด์จากถั่วเหลืองนะครับ ก็จะช่วยลดการสูญเสียการหดตัวของเส้นใยคอลลาเจนจากรังสี UV นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ช่วยรักษาแล้วก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวได้มากขึ้นครับ และเมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่อง 60 วันนะครับ พบว่าความกระจ่างใสของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 15% เลยครับ และปริมาณเม็ดสีผิวนะครับลดลงถึง 20% นะครับนั่นหมายถึงว่าทำให้สีผิวที่เข้มๆเนี่ยมันอ่อนลงครับ และเมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่อง 60 วันนะครับ ก็ไปวัดระดับความรุนแรงของฝ้านะครับพบว่ามันลดลงถึง 61.52% เลย และถ้ารับประทานต่อเนื่อง 40 วัน ก็พบว่าความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 11.58% เลยครับ และก็ขอแนะนำเลยครับโซลูชันสำหรับผิวพรรณครับ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีจากธรรมชาติครับ ผลิตภัณฑ์แรกเลยครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประกอบไปด้วย 2 เทคโนโลยีครับ ก็คือเทคโนโลยีไฟโตเซรามายกับไฟโตอินฟิวส์ประกอบกันครับ ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
True Beauty
True Beauty ใช่เลยนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ True Beauty เนี่ยนะครับ จะมีอยู่2ชนิดนะครับ ชนิดผงและก็ชนิดเม็ดนะครับ คำแนะนำในการรับประทานเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นชนิดผงก็แนะนำให้ผสมน้ำหรือผสมเครื่องดื่มต่างๆได้นะครับ รับประทานวันละ 1-2 ซองนะครับ ส่วนชนิดเม็ดนะครับ อันนี้ให้รับประทานก่อนนอนครับวันละ 2 เม็ดนะครับ ทานอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับที่ใช้เทคโนโลยีจากธรรมชาติและดูแลผิวของเราก็คือคอลลาเจนคอมเพล็กซ์นะครับ ที่มีส่วนประกอบจากเปปไทด์จากถั่วเหลืองโอลิโกเปปไทด์นะครับจากปลาทะเล แล้วก็ สารสกัดจากดอกเก๊กฮวยขาวนะครับ คำแนะนำในการรับประทานครับ ก็รับประทานครั้งละ1ซองวันละ2ครั้ง ก็รับประทานได้วันละ2ซองครับนะครับ คราวนี้อาจจะมีหลายๆท่านสอบถามมาว่า แล้ว2ผลิตภัณฑ์นี้มันแตกต่างกันตรงไหนล่ะ เอาง่ายๆครับ ถ้าเป็นคอลลาเจนก็แล้วกัน ถ้าเป็นคอลลาเจน complex นั่นหมายถึงว่า มันเป็นวัตถุดิบโดยตรงเลยครับ ที่จะส่งไปให้ผิวหนังของเราครับ ส่วน กรณี True Beauty True Beauty เนี่ยนะครับ จะเป็นเหมือนเครื่องจักรในการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นนะคือไม่ได้ส่งวัตถุดิบนะ แต่ส่งเครื่องจักรเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับท่านที่รับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงอยู่แล้ว กรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนอยู่แล้วในทุกๆวัน อันเนี้ยถ้าจะเสริม True Beauty ตัวเดียวเนี่ย อันเนี้ยก็อาจจะทำได้ หรือบางท่านบอกว่า โอ้โห ฉันเนี่ยรับประทานอาหารที่มีวิตามินซีสูงตลอดเวลาเลย รับประทานวิตามินซีมากเลยนะครับ แล้วก็แต่ขาดทางด้านโปรตีนเนาะ ถ้าขาดโปรตีน อันนี้อาจจะเสริมคอลลาเจนผลิตภัณฑ์เดียว แต่ถ้าใครนะครับ ขาดทั้ง2ปัจจัยเลยนะครับ สามารถที่จะเสริมผลิตภัณฑ์นี้ควบคู่กันได้ครับ ผลิตภัณฑ์2ชนิดนี้ก็จะทำงานร่วมกันทำให้การสร้างคอลลาเจนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ แถมด้วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นอีกด้วยครับ